อากาศร้อนจังเลยค่ะคุณแม่ บ้านยายอีกไกลไหมคะ
ไม่ไกลค่ะลูกอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ แม่แม่หนูกลับมาแล้ว
เอา มาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะไม่ถกแหม่เลย จะได้ไปรับอะมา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 เข้ามา
ลูกเป็นอะไรอะลูก
หนูคิดถึงเพื่อนๆที่กรุงเทพค่ะ
หรอ
เอ็งเพิ่งมาอยู่ที่นี่ไง
ใช่ เราเพิ่งมาอยู่ที่นี่
ไปเล่นด้วยกันมั้
แม่หนูไปเล่นได้ไหม
แม่ให้หลานไปเล่นได้มั้
ไปเลย ให้มันไปกับเขาโน่นเด็กแถวเนี้ยเล่นได้
เราจะพาเพื่อนเราไปเล่นอะไรกันดีอะ
พาไปตกปลามอแต่รอก่อนนะ เปลี่ยนชุดแป๊บ ชุดเซียน นี่พวกเองดูก่อนนะ ระดับเซียนเขาทำกัน ขว้างกี่ไม้ก็ได้ทุกไม้
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรามีแสนอุดม สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพ พ่อขุนรามคำแหงคำจุน
วันนี้เราจะมารังสรรค์เมนูใหม่ต้อนรับเพื่อนใหม่กัน ไปเดี๋ยวเวลาเก็บปลาละ เอ้าไม่มันเหลือแต่หัวเงี้ย
ยายคะ ปลาที่หนูกับเพื่อนไปหามามันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้หนูเอ้ยเหลือแต่หัวปลาเกลือแล้วลูก อันนี้แล้วหนูอยากกินอะไรลูก
กินอะไรก็ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวยายทำอันนี้ให้กินต้มหัวปลาเกลือเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ต้มหัวปลาเกลือมาแล้วเด็กๆ
เพื่อเป็นการให้เกียรติเพื่อนไหมตักก่อนเลย
อืม อร่อยจังเลย
ไหนไหนลองบ้าง
ไหนๆขอชิมบ้าง อาหารสุโขทัย อร่อยถูกใจ กดไลค์ให้เลย